คือคนประเภทหลงตัวเอง ก็คบยากเหมือนกันนะ คนที่คิดว่าตัวเองดีที่สุดหล่อที่สุดรวยที่สุดเก่งที่สุดเจ๋งที่สุด หลงตัวเองเนี่ย บางทีเขาจะไม่แคร์เรานะ เพราะเขาคิดว่าเราอ่ะจะต้องไปแคร์เขา เพราะเขาเป็นมนุษย์ประเภทหลงตัวเอง หลงในความสามารถของตัวเอง หลงในหน้าตาของตัวเอง หลงในฐานะของตัวเองเนี่ย เขาไม่เห็นว่าใครสำคัญเท่าตัวเขาหรอกนะครับ คนประเภทนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศไหนก็ตามอ่ะ ถ้าเป็นคนที่หลงตัวเองอ่ะ เขาจะคิดว่าตัวเขาดีที่สุด ดังนั้นใครที่รักเขาต้องมาเอาใจเขา ใครที่อยากได้เขาต้องมาดูแลเขา ใครที่ต้องการเวลาจากเขาต้องให้เวลาเขาก่อน เขาจะเป็นคนที่เติบโตมาด้วยการที่มี privilege มีคนคอยให้ มีคนต้องการ มีคนมอบให้ มีคนทำให้ มีคนตามใจ มีคนยอม มันก็เลยทำให้คนพวกนี้เป็นคนที่หลงตัวเอง บางทีตอนเด็กๆ พ่อแม่เลี้ยงมาชม อุ้ยหนูหล่อจัง หนูสวยจัง หนูเรียนเก่งจัง ลูกแม่ที่หนึ่งเลย ลูกพ่อเก่งที่สุดเลย ยอดเยี่ยมที่สุดเลย เติบโตมากับคำชม ไปโรงเรียนครูก็ชม อยู่บ้านพ่อแม่ปู่ย่าตายายชม มันก็เลยหล่อหลอมให้มนุษย์คนนี้ตั้งแต่เด็กจนโตเป็นคนที่หลงตัวเอง คิดว่าเราดีกว่าใคร คิดว่าเราเก่งกว่าใคร คิดว่าเรารวยกว่าใคร หล่อกว่าใคร สวยกว่าใคร ฉลาดกว่าใคร ดังนั้นทุกๆคน ถ้าอยากได้ฉัน อยากได้ความรักจากฉัน อยากเป็นแฟนฉัน เธอก็ต้องมาปรนเปรอฉัน เธอก็ต้องมาเอาใจฉัน และเธอก็ต้องยอมฉัน อันนี้คือพฤติกรรมของความหลงตัวเองนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปรักคนที่หลงตัวเองเนี่ย เราต้องถามใจตัวเองดูแล้วว่า เรายอมเขาได้ตลอดไหมอะ เขาไม่มายอมเราแน่ๆ เขาไม่มาเอาอาจจะไม่มาเอาใจเราด้วยซ้ำ แต่เราต้องคอยทำให้เขามอบให้เขายอมเขาปลนเปรอเขาเอาใจเขาเพื่อ fulfill ความหลงตัวเองของเขาให้มันฟู คนพวกนี้จะอยู่กับคนที่ยอม คนพวกนี้จะอยู่กับคนที่ชม คนที่อวย คนที่เอาอกเอาใจ คนที่ดูแลใส่ใจ อืม ยอมไหมล่ะ เราทำได้ไหมล่ะ ถ้าเราทำไม่ได้เราอย่าไปรักคนแบบนี้ตั้งแต่แรกเราจะไม่เจ็บ แต่ถ้าเราเลือกที่เราจะรักคนประเภทนี้ เราก็ต้องปรนเปรอในสิ่งที่เขาต้องการต่อไปเรื่อยๆ หรืออาจจะตลอดไป เขาก็จะไม่ไปจากเรา นะฮะ เรามีสิทธิ์เลือกอยู่แล้ว เราชอบลักษณะบุคลิกนิสัยแบบไหน เราก็ไปกับคนแบบนั้น ถ้าเราไม่ชอบเราก็แค่ห่างออกมา เราไม่จำเป็นจะต้องแบบไปพยายามเปลี่ยนตัวเราเองกับคนที่เขาไม่ได้พยายามเปลี่ยนอะไรเพื่อเรา เข้าใจไหม ไม่งั้นเราจะเสียเวลาชีวิตแล้วเราก็จะเหนื่อย เวลาเรามีความรักแล้วเราเหนื่อยเนี่ย เราจะไม่มีความสุข การมีความรักเราจะต้องไม่รู้สึกเหนื่อย เราจะต้องไม่รู้สึกทน เราจะต้องไม่รู้สึกว่าเราเฮ้ยพยายามจนเกินตัว หรือเปลี่ยนตัวเราเองจนเราไม่เหลือตัวตนของเราเลย อันนี้คือไม่มีความสุข รักไปก็ช้ำไปนะฮะ ความรักที่ดีคือความรักที่สองฝ่ายปรับเข้าหากัน สองฝ่ายเข้าใจกัน สองฝ่ายต่างเอาอกเอาใจกัน ปฏิบัติปนเปื้อกัน ดูแลกันและกัน อันนี้คือความรักที่ดี แต่ถ้าเราต้องเป็นฝ่ายทำให้เขาวิ่งตามเขายอมเขาเปลี่ยนตัวปรับตัวเข้าหาเขาอยู่คนเดียว เหนื่อยจบแค่นั้นเลยนะครับ